ระวังไว้เถอะจะได้นายกชื่อพจมานดามพงศ์หากไปย้อนดูเส้นบุญคุณก็จะพบว่ามีความเกี่ยวโยงกับบุคคลหลายคนหนึ่งในนั้นคือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงไม่แปลกที่จะเกิดคำพูดทำนองหรือกระแสข่าวที่สยบไม่ลงก็คือดีลลับข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐนั่นเองย้อนไปในส่วนของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ต้องบอกเลยว่าคุณลุงของคุณพิธาคือคุณผดุงเนี่ยนะคะก็เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเต็มๆเพราะคุณผดุงเนี่ยเป็นเลขานุการส่วนตัวของคุณทักษิณในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกเป็นเสมือนเงาตามตัวเลยส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาอย่างไรกับชะตาชีวิตตัวเองเส้นบารมีของพลเอกประยุทธ์นั้นถือว่ายังเต็มเปี่ยมในวันนี้แต่พลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังอยู่ในช่วงการเล่นเกมยื้อเวลาชิงความได้เปรียบลากเกมยาวเพื่อชิงความได้เปรียบให้กับตัวเองจึงยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรทางการเมืองต่อหน้าสาธารณะชะตาของสสหลายคนโดยเฉพาะในพลังประชารัฐและฝั่งรัฐบาลยังคงถูกกำหนดโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง กลับมาสัปดาห์นี้นะคะกับรายการคุยฟ้าผ่านะคะเรียกว่าวันนี้ฟ้าผ่าไปยังพรรคเพื่อไทยนะคะเห็นนิ่งๆเรียบๆเตรียมจะแลนสไลด์นะคะแต่กลับมีเหตุการณ์คลื่นใต้น้ำในพรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะกับการหาแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยค่ะที่ในสภาวะพรรคเพื่อไทยที่ยังไม่ชัดเจนและยังอยู่ในสภาวะเฉไปเฉมาว่าสุดท้ายแล้วจะเอาใครเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยกันแน่โดยในขณะนี้มีอยู่2รายชื่อด้วยกันนะคะที่ตีคู่กันมาเลยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและคุณเสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินบิ๊กบอสแสนสิริ หากดูจาก2รายชื่อนี้แต่ละคนก็ขับเคี่ยวตัวเองในสู่เวที่จะมาเป็นผู้นำพรรคในอนาคตในการนำทัพไปสู่การเลือกตั้งแม้วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับสัญญาณหรือชี้ชัดว่าตัวเองจะเป็นแคนดิเดตนายกส่วนคุณเศรษฐาทวีสินก็ยังไม่ได้ขยับตัวเองมาสู่พรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการแต่ถูกจับจ้องว่าจะมาเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยก็มีความเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวผ่านการขึ้นเวทีต่างๆผ่านหน้าสื่อต่างๆในการแสดงความเห็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมและล่าสุดคือเริ่มหนักข้อในเรื่องการเมืองมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับประชาชนการพูดถึงการเกณฑ์ทหารการพูดถึงการปฏิรูปกองทัพอะไรโดยภาพรวมต่างๆเริ่มขยับเข้าสู่ สนามการพูดเรื่องการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆในฝั่งของคุณอุ๊งอิ๊งเองก็แสดงศักยภาพการเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยการฝึกการพูดด้วยการลงพื้นที่กับลูกพรรคบ่อยครั้งขึ้นนั่นเองค่ะแน่นอนว่าการขับเคี่ยวครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไปภายใต้ศึก ‘สายน้ำผึ้ง’ ระหว่างสองบ้านนั่นก็คือบ้านจันทร์สองล่าและบ้านแจ้งวัฒนะ หากถามถึงบ้านจันทร์สองล่าก็คือฐานที่มั่นของคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์และคุณทักษิณชินวัตรนั่นเองแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ย่อมต้องสนับสนุนลูกสาวให้ขึ้นมาคุมพรรคในฐานะสายเลือดโดยตรงในความเป็นเลือดย่อมข้นกว่าน้ำตามที่คุณทักษิณเชื่อนั่นเองในฝั่งของบ้านแจ้งวัฒนะไม่ใช่ใครนั่นก็คือสายเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเองในฝั่งคุณยิ่งลักษณ์เองนะคะก็มีท่าทีที่สนับสนุนคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย คุณเศรษฐากับคุณยิ่งลักษณ์นั้นมีความใกล้ชิดกันมานานนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีการมองว่าคุณเศรษฐาจะมาเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนจากคนในพรรคอย่างไรบ้างว่ากันว่าทีมงานของคุณยิ่งลักษณ์นะคะที่เคยอยู่พรรคไทยรักษาชาติหลายคนนะคะก็ได้มาร่วมฟอร์มทีมมาร่วมกันเซตให้กับคุณเศรษฐาแล้วนั่นเองค่ะในการวาง position ในการวางตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองว่าจะมีการแสดงท่าทีแต่ละเรื่องอย่างไรในการ PR ตัวเองจะ PR อย่างไรอันนี้เนี่ยก็เป็นทีมของคุณยิ่งลักษณ์ที่มาช่วยคุณเศรษฐาแล้วนะคะในฝั่งของคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ได้รับแรงสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่แต่ก็เป็นโจทย์ยากนะคะว่าสุดท้ายแล้ว คุณทักษิณและคุณหญิงพจมานจะยอมปล่อยให้ลูกสาวขึ้นมาเป็นนายกหรือไม่เพราะว่าเป็นบทเรียนของ ‘ตระกูลชินวัตรนะคะนั่นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ก็มีชะตากรรมต้องพลัดถิ่นไม่ต่างจากคุณทักษิณความเจ็บปวดนี้ คุณหญิงพจมานและคุณทักษิณจะแบกรับไว้ได้หรือไม่และพรรษาทางการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊งจะสามารถกำศึกทางการเมืองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรและการเชี่ยวชาญทางการเมืองการอ่านเกมการต่อรองคุณอุ๊งอิ๊งจะตัดสินได้เฉียบคมแหลมคมเฉียบขาดได้มากแค่ไหนด้วยพรรษาทางการเมืองที่ยังไม่ได้เชี่ยวชาญ หากเทียบกับนักการเมืองพรรคอื่นๆหรือแม้แต่นักการเมืองที่เก่าเกมในพรรคเพื่อไทยเองแต่คนเขาก็มองกันว่าการที่คุณทักษิณจะเลือกลูกสาวขึ้นมาก็เพราะว่าสามารถ control ได้ 100% ผิดจากสมัยก่อนที่เลือกคนนอกตระกูลขึ้นมาเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นคุณสมัครสุนทรเวชอันนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ control เช่นกันในอดีตคุณทักษิณก็รู้ในจุดนี้ดีจึงนำมาสู่หลักการเลือกนารีขี่ม้าขาวในอดีตนั่นคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเอง ในฝั่งคุณเศรษฐาเองที่เป็นนักธุรกิจมาก่อนก็ต้องถามคุณเศรษฐาว่าเข้าใจบริบทการเมืองในยุคนี้มากน้อยอย่างไรและจะสามารถกรำศึกการเมืองได้มากน้อยแค่ไหนที่ผ่านมาเองคุณเศรษฐาก็ไม่ได้มีบทบาทสำคัญในเรื่องการเมืองหรือสังคมมากมายเท่าใดนะแต่มีบทบาทสำคัญในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ในแวดวงนักธุรกิจที่ได้รับการยอมรับในแวดวงธุรกิจนั่นเองดังนั้นจุดที่ยังเป็นจุดอ่อนของคุณเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊งก็ยังคงเหมือนกันอยู่แต่หากดูจุดแข็งคุณเศรษฐามีความรู้เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมต่างๆแต่คุณอุ๊งอิ๊งเองในจุดนี้คุณอุ๊งอิ๊งจะขายความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจได้หรือไม่หรือสุดท้ายคุณอุ๊งอิ๊งจะขายแบรนด์ความเป็นชินวัตรแบรนด์ความเป็นคุณทักษิณซึ่งอันนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็สามารถขายได้เต็มๆหลังจากที่มีกระแสมาแล้วในการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่ภาคอีสานในการเลือกตั้งอบจ.ตรงนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยแบรนด์ชินวัตรยังคงขายได้นั่นเองจึงเป็นการวัดพลังเป็นศึกสายน้ำผึ้งระหว่างบ้านแจ้งและบ้านจันทร์ในเวลานี้ที่ยังคงมาคุอยู่ว่าสุดท้ายแล้วแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครกันแน่นั่นเองค่ะ แต่กระนั้นนะคะกลับมีกระแสข่าวว่าระวังไว้เถอะจะได้นายกชื่อพจมานดามพงศ์เพราะอะไรเพราะคุณหญิงพจมานถือว่าครบเครื่องในเรื่องการรู้จักอีลีทไทยซึ่งสิ่งนี้คุณทักษิณ ก็กล่าวยอมรับผ่านคลับเฮาส์หรือผ่านหนังสือของตัวเองมาแล้วว่าคุณหญิงพจมานมีความเก่งในเรื่องการอ่านใจอีลีทเข้าใจสังคมอีลีทและเรื่องนี้เองก็เป็นเรื่องที่คุณหญิงพจมานตำหนิคุณทักษิณอยู่หลายครั้งในเรื่องการที่ไม่เข้าใจวิธีคิดวิธีอ่านของอีลีทไทย หากมองถึงคุณหญิงอ้อนะคะคุณหญิงอ้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าหากไปย้อนดูเส้นบุญคุณก็จะพบว่ามีความเกี่ยวโยงกับบุคคลหลายคนหนึ่งในนั้นคือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยพลังบ้านจันทร์ส่องหล้าในอดีตทำให้พลเอกประวิตรได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุครัฐบาลทักษิณมาแล้วเพราะพลังหลังบ้านนี้เองที่เชื่อม connection ให้กับพันตำรวจโททักษิณในอดีตนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพลังเส้นบุญคุณนี้ยังคง strong และแข็งแกร่งอยู่นะคะเพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นชัดว่าพลเอกประวิตรจะไม่ค่อยพูดพาดพิงคุณหญิงอ้อเท่าใดนักหรือแม้แต่คุณทักษิณก็อาจจะมีบ้างในฝั่งคุณหญิงอ้อก็สุขุมนิ่งและลุ่มลึกไม่พูดการเมืองบ่อยครั้งแต่วันนี้บอกได้เลยว่าคุณหญิงอ้อกระโดดมาสู่สนามการเมืองเต็มตัวแล้วเพราะคุณหญิงอ้อปรากฏกายในงานเพื่อไทยมาเหนือ หลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งไปจังหวัดเชียงใหม่ได้ไปร่วมงานให้กำลังใจลูกสาวแต่เป็นการให้กำลังใจที่มีนัยยะสำคัญมากเพราะว่าเป็นการส่งสัญญาณของพรรคเพื่อไทยว่าคุณหญิงอ้อมาแล้วนั่นเองค่ะอีกสิ่งที่สำคัญก็คือในช่วงที่ผ่านๆมานี้คุณหญิงอ้อปรากฏตัวตามงานต่างๆมากขึ้นผิดวิสัยจากในอดีตด้วยค่ะก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าคุณหญิงอ้อนั้นก็เป็นบุคคลที่ขึ้นมาเป็นเพลย์เกมที่สำคัญในเวลานี้แล้วค่ะย้อนอีกนิดนึงค่ะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคุณหญิงอ้อกับพลเอกประวิตรมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ในอดีตเองนะพลเอกประวิตรเองก็เข้ามาถึงหลังบ้านจันทร์สองล่าได้รู้จักกับคุณหญิงอ้อเคยมีเรื่องราวที่จะเกี่ยวดองกับเครือข่ายบ้านจันทร์สองล่าเสียด้วยซ้ำก็คือจะมีการจับคู่ให้กับพลเอกประวิตรที่เป็นนายทหารโสดในยุคนั้นแต่สุดท้ายพลเอกประวิตรก็เลือกที่จะเป็นนายทหารโสดมาจนถึงปัจจุบันแต่ได้รับตั้งขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุคนั้นถึงขั้นที่คุณทักษิณต้องโยกญาติผู้พี่พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตร จากผบ.ทบ.ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ1ปีมาแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่สะท้อนถึงเส้นบุญคุณระหว่างเครือข่ายจันทร์สองล่าตระกูลชินวัตรกับพลเอกประวิตรจึงไม่แปลกที่จะเกิดคำพูดทำนองหรือกระแสข่าวที่สยบไม่ลงก็คือดีลลับข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐนั่นเองซึ่งทั้งสองพรรคนี้ก็ไม่ปิดประตูใส่กันในการจับมือตั้งรัฐบาลด้วยกันในอนาคตพลเอกประวิตรตอบทุกครั้งว่าให้รอดูตอนเลือกตั้งยังไม่ใกล้เลือกตั้งเลยอันนี้เป็นคำตอบของพลเอกประวิตรที่ตอบสื่อทุกครั้งไม่ว่าจะถามกี่ครั้งก็ตามในฝั่งพรรคเพื่อไทยก็มีการหยั่งเชิงโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคก็พูดชัดไม่ปิดประตูจับมือกับพลังประชารัฐแต่มีเงื่อนไขสำคัญคือไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ก็ไม่ได้ปิดช่องชื่อพลเอกประวิตรยังพูดเลยด้วยซ้ำว่าพลเอกประวิตรยังดีกว่าพลเอกประยุทธ์ที่มีความเป็นมนุษย์และเข้าใจการเมืองมากกว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนถึงเรื่องนี้แต่การมีกระแสข่าวดิวลึกลับข้ามขั้วอะไรทำนองนี้เนี่ยก็เป็นผลเสียกับพรรคเพื่อไทยก็ทำให้แฟนคลับ FC พรรคเพื่อไทยเกิด ความ ไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยว่าสุดท้ายแล้วจะไปทำการเมืองเช่นนั้นหรือไม่ดังนั้นการเมืองต้องประเมินสัปดาห์ต่อสัปดาห์ว่าจะเป็นอย่างไรในเวลานี้การเมืองมีการขยับกันแบบลับๆเงียบๆไม่ได้โจ่งแจ้งเรียกว่าดูเหมือนจะนิ่งแต่หากมองลึกลงไปไม่ได้นิ่งเลยค่ะหากพูดถึงเส้นบุญคุณยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะหากย้อนไปในอดีตเนี่ย หากถามถึงขั้วทางพรรคก้าวไกลหรืออดีตอนาคตใหม่กับขั้วของคุณทักษิณมีความเกี่ยวข้องกันบ้างไหมก็ต้องตอบเลยว่าในยุคนี้เนี่ยเป็นยุครุ่นหลานอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่ในอดีตเนี่ยถือว่า ในรุ่นของคุณพ่อของ ในยุคของคุณพ่อหรือคุณลุงเนี่ยถือว่าเกี่ยวข้องกันโดยตรงกับขั้วคุณทักษิณย้อนไปในส่วนของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ต้องบอกเลยว่าคุณลุงของคุณพิธาคือคุณพดุงเนี่ยนะคะก็เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเต็มๆเพราะคุณพดุงเนี่ยเป็นเลขานุการส่วนตัวของคุณทักษิณในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกเป็นเสมือนเงาตามตัวเลยในยุคนั้นเขาพูดกันเลยว่าก็คุณพดุงก็จะนั่งหน้ารถคุณทักษิณคือยืนอยู่หลังคุณทักษิณและบุคลิกที่มีผมสีขาวก็จะเป็นที่โดดเด่นและเป็นที่เห็นได้ง่ายนะคะแล้วก็ มีการเล่ากันด้วยซ้ำว่าคุณพดุงเนี่ยตามคุณทักษิณมาตั้งแต่ทำงานที่ SC Asset แล้วด้วยนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างคุณพดุงกับคุณทักษิณที่มีความใกล้ชิดกันและคุณทักษิณก็ให้ความไว้วางใจมากอีกส่วนที่สำคัญก็คือคุณพดุงเนี่ยนะคะเคยเป็นอดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นนั่นก็คือคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ด้วยนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเส้นเรื่องแล้วโอเคค่ะอันนี้เป็นเรื่องของคนรุ่นคุณลุงไม่ใช่รุ่นหลานแต่วันนี้เป็นเรื่องของคนรุ่นหลานแต่ก็ต้องจับตาดูว่า connection สายสัมพันธ์ในอดีตแบบนี้เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการเมืองปัจจุบันได้อีกหรือไม่ หรือแม้แต่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่เป็นหลานของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจวันนี้คุณสุริยะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐในกลุ่มสามมิตรเป็นแกนนำพรรคแต่ในอดีตคุณสุริยะเป็นหนึ่งในแกนนำพรรคไทยรักไทยที่ก็เคยปรากฏภาพอยู่กับคุณทักษิณอยู่ตลอดในยุคนั้นหากไปย้อนดูภาพเก่าๆหรือเทปโทรทัศน์เก่าๆเราก็จะเห็นคุณสุริยะอยู่ข้างๆคุณทักษิณอยู่นั่นเอง ซึ่งตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจในยุคนั้นเนี่ยถูกมองว่าเป็นคนที่เป็นนายทุนพรรคไทยรักไทยในยุคนั้นนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเส้นเรื่องที่เชื่อมโยงกันมานะคะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของรุ่นหลานระหว่างคุณธนาธรกับทางพรรคเพื่อไทยหรือกับคุณทักษิณคุณธนาธรก็ห่างมากเพราะว่าคุณธนาธรเนี่ยเป็นรุ่นลูกแล้วอันนั้นก็เป็นรุ่นของคุณพ่อรุ่นของคุณแม่ที่เป็นรุ่นของทางผู้ใหญ่ในอดีตกับคุณสุริยะนั่นเองแต่ในวันนี้เนี่ยเป็นรุ่นของคุณธนาธรแล้วก็บอกเลยว่าคุณธนาธรนี่ก็มีความเป็นตัวเองสูงเพราะเติบโตมาเส้นทางนักกิจกรรมตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องดูเส้นเรื่องให้ดีๆว่าสุดท้ายแล้วเส้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็มักมีผลแปรผลไปตามทางการเมืองมันก็อยู่ที่ตัวผู้นำหรือตัวบุคคลว่าจะให้เส้นเรื่องหรือเส้นบุญคุณในอดีตมีจุดชี้ชะตาการเมืองในปัจจุบันหรือในอนาคตมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะมากันอีกเรื่องนึงนะคะในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาอย่างไรกับชะตาชีวิตตัวเองเส้นบารมีของพลเอกประยุทธ์นั้นถือว่ายังเต็มเปี่ยมในวันนี้สสนกแลสสคนที่เพิ่งได้เกิดในยุคนี้เพิ่งมามี power ในยุคนี้ก็ยังคงต้องเกาะกระแสพลเอกประยุทธ์ต่อไปแม้พลเอกประยุทธ์จะมีโอกาสได้เป็นนายกอีกเพียง2ปีเท่านั้นเพราะนับจากรัฐธรรมนูญปี60นั่นเองค่ะ แต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังคงแสดงท่าทีที่จะลุยต่อทางการเมืองผ่านการพูดทิ้งนัยยะในหลายๆโอกาสถึงสภาวะที่อยากจะทำงานต่อไปนั่นเองแต่พลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังอยู่ในช่วงการเล่นเกม ยื้อเวลาชิงความได้เปรียบลากเกมยาวเพื่อชิงความได้เปรียบให้กับตัวเองจึงยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรทางการเมืองต่อหน้าสาธารณะแต่เขาก็คาดกันว่าหลังจบเอเปกไปแล้วก็น่าจะคาดเค้นจากพลเอกประยุทธ์ได้พอสมควรว่าจะเอาอย่างไรกับอนาคตทางการเมืองโดยเฉพาะการจะไปเป็นแคนดิเดตนายกให้กับพรรคใดพรรคที่ถูกมองว่าเป็นพรรคสำรองให้กับพลเอกประยุทธ์ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติที่ในวันนี้มีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไปเป็นหัวหน้าพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งคุณพีรพันธ์ก็ยังตอบคำถามสื่อในลักษณะไม่สามารถชี้ชัดหรือเคลียร์ชัดได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์จะมาหรือไม่นั่นเองค่ะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตัดสินใจสู่ทางสาธารณะแต่กระบวนการภายในก็เริ่มมีการฟอร์มทีมอะไรต่างๆแล้วหนึ่งในสัญญาณที่สำคัญก็คือการที่คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็คาดกันว่าจะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเองซึ่งคุณไตรรงค์เนี่ยเคยปราศัยวิจารณ์พลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างหนักหน่วงมากเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาในการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดชุมพรและสงขลาที่พรรคพลังประชารัฐได้ส่งแข่งกันกับพรรคร่วมรัฐบาลกันเองสุดท้ายนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของพรรคพลังประชารัฐทั้งสองเขตนั่นเองและก็เป็นชัยชนะของพรรคประชาธิปัตย์ที่ทวงศักดิ์ศรีตัวเองคืนจากพื้นที่ภาคใต้ได้นั่นเองค่ะซึ่งจากนั้นไม่นานนะคะร้อยเอกธรรมนัสก็ถูกพรรคพลังประชารัฐขับออกจนนำมาสู่การตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยนั่นเองอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ในอดีตที่เราเล่าย้อนให้ฟัง แต่มีการคาดการณ์กันว่ามีโอกาสสูงที่พลเอกประยุทธ์จะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อเป็นแคนดิเดตนายกแต่ปัญหาสำคัญก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องได้เก้าอี้สส25ที่นั่งขึ้นไปเพื่อเสนอแคนดิเดตนายกได้หากได้ต่ำกว่า25ที่นั่งไม่สามารถเสนอแคนดิเดตนายกได้ดังนั้นพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะต้องพยายามหาสส ให้กับพรรคให้ได้จึงเกิดข่าวทำนองว่าหากพลเอกประยุทธ์ย้ายไปจริงคนที่เป็นขั้วทีมจันโอชาในพลังประชารัฐก็จะย้ายไปด้วยหนึ่งในนั้นคือเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นนั่นเองค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยหากพลเอกประยุทธ์ออกจากพลังประชารัฐไปจริงก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลับมายังพรรคพลังประชารัฐได้หากพลเอกประยุทธ์ไม่ย้ายออกไปร้อยเอกธรรมนัสก็กลับมาไม่ได้เพราะก็จะต้องเจอกับโจทย์เก่าที่เต็มพรรคไปหมดและจะนำมาซึ่งความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐนั่นเองค่ะซึ่งในห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาที่สสกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนโปรย้ายค่ายไปซบหานายใหม่ในเวลานี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ที่ยังไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนเนี่ยก็มีผลต่อสสว่าจะอยู่บ้านหลังเดิมหรือไปหารังใหม่อยู่ซึ่ง สสจะต้องย้ายพรรคหรือเปลี่ยนบ้านให้เสร็จก่อนวันที่ 7 กุมภาพันธ์ อันนี้เป็นโมเดลเบื้องต้นนะคะ ต้องก่อน 7 กุมภาพันธ์ เพราะจะก่อน 90 วันที่จะสู่วันเลือกตั้ง หลังจากที่กกต.ได้กำหนดเป็นตุ๊กตามาก็คือวันที่ 7 พฤษภาคม จะมีการเลือกตั้งในปีหน้า อันนี้เป็นโมเดลเบื้องต้น หากรัฐบาลอยู่ครบวาระ แต่หากพลเอกประยุทธ์ชิงไหวชิงพริบยุบสภาก่อนในช่วงต้นปีหน้า ไทม์ไลน์ก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักการเมืองยังไม่สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาดว่าจะย้ายพรรคหรือไม่ย้ายพรรค เพราะชะตาของสสหลายคน โดยเฉพาะในพลังประชารัฐและฝั่งรัฐบาลยังคงถูกกำหนดโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง แม้พลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้เพียงอีก2ปี ไม่ได้มีบารมีทางการเมืองในแง่ของ connection เหมือนพลเอกประวิตร แต่บารมีในแง่ของอำนาจ ที่ตัวเองยังคงมีอยู่และยังถือครองในของในส่วนตัวในแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่สสยังต้องหวังพึ่ง เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าโจทย์ก็ยังเป็นโจทย์เดิมๆ นั่นก็คือขั้วฝ่ายค้านที่ไม่เอาระบอบ3ปและขั้วรัฐบาลที่เอาระบอบ3ปก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมๆในการแข่งขันในการเลือกตั้ง ว่าจะเอาหรือไม่เอาระบอบ3ปที่ยังคงอยู่ในสนามการเมืองต่อไปแต่การแชร์อำนาจจะเปลี่ยนไป3ปจะไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเช่นในอดีตอีกแล้ว เพราะวันนี้หลายๆพรรคการเมืองก็เกิดขึ้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นพรรคขั้วที่3และในพรรคภูมิใจไทยที่เติบโตขึ้นทุกวันพรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นพรรคตัวแปรใหญ่ที่มากำหนดและชี้ชะตาให้กับ3ปว่าระบอบ3ปจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งในเวลานี้เนี่ยหากถามว่าร้อยเอกธรรมนัสจะสามารถย้ายไปพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ ก็ต้องบอกเลยว่าพรรคเพื่อไทยก็คิดหนักในเรื่องนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ 1 พรรคเพื่อไทยก็วางขุนพลตัวเองไว้แล้ว ในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนที่เป็นฐานเสียงของร้อยเอกธรรมนัส 2 สสพรรคเศรษฐกิจไทยบางคนที่อยู่กับร้อยเอกธรรมนัสมา บางคนก็เริ่มปันใจไปอยู่พรรคอื่นแล้วก็มี ซึ่งเป็นเหมือนลักษณะของการปล่อยฟรีและว่าใครจะย้ายไปไหนก็ไป 3 พรรคเพื่อไทยจะ รับแรงต้านจาก FC เพื่อไทยได้หรือไม่ที่รับคนอย่างร้อยเอกธรรมนัสเข้าพรรคไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยทำงานที่3ปมาก่อน และพรรคเพื่อไทยเคยอภิปรายร้อยเอกธรรมนัสไว้อย่างหนักหน่วงในเรื่องแป้ง อันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะยอมกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่ในทางการเมือง อันนี้ก็เป็นโจทย์คิดหนักของพรรคเพื่อไทย แต่ในเวลานี้พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้ตอบรับให้ร้อยเอกธรรมนัสกลับเข้ามายังพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งในเวลานี้ร้อยเอกธรรมนัสแม้จะไม่ปรากฏชื่อบนหน้าข่าวเท่าไหร่นักในแง่เกมการทางการเมืองเท่าไหร่ แต่กลับมีการพูดถึงร้อยเอกธรรมนัสเป็นอย่างมากในทางลับๆเยอะอยู่พอสมควรในเวลานี้นะคะนี้ก็เป็นในส่วนของ เพเกมที่เกิดขึ้นในการเมืองดูเหมือนจะนิ่ง แต่ก็ไม่ได้นิ่งเลยนะคะ แต่คำถามในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นอีกคือพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร จะแยกกันเดินหรือรวมกันเดินกันต่อในเวลานี้2ป.ก็ยังไม่มีความชัดเจนผ่านหน้าสื่อว่าสุดท้ายแล้วจะเดินไปด้วยกันหรือแยกกันเดินความสัมพันธ์ของพี่น้อง2ป.ก็อารมณ์ประมาณแบบคนกอดคอกันเดินแต่สุดท้ายแล้วกอดคอกันแต่ก็เหยียบเท้ากันไปตลอดทางจะรักษาสถานภาพอย่างนี้ได้มากน้อยแค่ไหนและจะทอดระยะยาวได้แค่ไหนในเวลานี้ต้องบอกเลยว่าเกิดความปั่นป่วนมากทั้งเกมผ่านหน้าสื่อและเกมที่ไม่ได้ผ่านหน้าสื่อในระหว่างศึกพี่น้อง2ป.นั่นเองค่ะในฝั่งของพลเอกประยุทธ์ก็ลุกคืบในฝั่งของพลเอกประวิตรก็ตั้งรับและลุกคืบเป็นทุ่งจังหวะแต่ละฝั่งอันนี้เนี่ยถือว่าเกมการเมืองยังคงถูกกำหนดโดยขั้วอำนาจ3ป.บูรพาพยัคฆ์นั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่ยังต้องจับตาดูนะคะก็คือล่าสุดเนี่ยมีการเผยแพร่ภาพถ่ายแล้วก็ระบุเป็นกระแสข่าวว่าเหมือนร้อยเอกธรรมนัสจะเดินทางไปดูไบเพื่อไปไหนต่อหรือไม่สุดท้ายตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการ confirm ว่าร้อยเอกธรรมนัสบินไปดูไบจริงหรือไม่จริงและไปพบใครหรือไม่หรือบินไปดูไบเพื่อต่อเครื่องไปยังยุโรปหรือไม่อันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับความชัดเจน จากทางร้อยเอกธรรมนัสว่าสุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรนั่นเองค่ะแต่ก็มีรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ไปบินไปลงที่ดูไบเพื่อจะบินไปยุโรปไปทำภารกิจส่วนตัวต่ออันนี้ก็เป็นมีรายงานข่าวมาแล้วก็ได้บินกลับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นรายงานข่าวที่มีการพูดถึงร้อยเอกธรรมนัสมาแต่ก็ยังรอคำชัดเจนจากร้อยเอกธรรมนัสว่าจะชี้แจงเรื่องภาพถ่ายที่มีการอ้างว่าบินไปดูไบนี้อย่างไรอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามจากร้อยเอกธรรมนัสที่จะชี้แจงทั้งหมดแต่ยิ่งทำให้กระแสข่าวเรื่องดีลลับดูไบที่ร้อยเอกธรรมนัสโดนพาดพิงอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็ถูกกลับมาโหมกระแสอีกครั้งหนึ่งซึ่งกระแสที่ถูกโหมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นทั้งดาบสองคมที่ทิ่มแทงไปยังพรรคเพื่อไทยและทิ่มแทงไปยังพรรคพลังประชารัฐในเวลานี้ด้วยนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นเพลย์เกมทั้งหมดที่เราจะต้องจับตาดูสัปดาห์หน้าก็จะเป็นอีกสัปดาห์ก่อนที่จะมีการจัดเอเปกนะคะก็การเมืองก็ยังคงจะเรียบนิ่งต่อไปก็จะเป็นศึกชิงไหวชิงพริบแต่ละฝ่ายในสภาที่จะมีการผ่านร่างกฎหมายอะไรต่างๆอย่างที่มีศึกกัญชาเสรีระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ออกมาให้สัมภาษณ์กันอย่างเชื่อเฉือนมาสอนมารยาทการเมืองกันเองนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ต่อไปในการชิงไหวชิงพริบในสภาเหตุการณ์ทางการเมืองจะเริ่มชัดเจนและเกิดแรงคลื่นประทะกันหนักหน่วงมากขึ้นหลังจากจบเอเปกไปแน่นอนค่ะ
SPACEBAR Podcast.